ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพบกันเช่นเคยรายการบอกเล่า เก้าสิบ จากสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับผมดร.โรจนศักดิ แสงธศิวิไลเลขาธิการสมาคมครับ
ผมดร.ชยันต์พิสิฐ สมานสวนนายกสมาคมครับ
ครับวันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องปัญหาหนี้สินครูนะครับ
ปัญหาปัญหาที่คนทั้งประเทศนี่ต้องพบเจอใช่ไหม
ใช่วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์พรวิชัยมิ่งวงศ์นะครับคุณครูอาวุโสโรงเรียนเบญจมมหาราชจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งท่านให้เกียรติกับทางสมาคมที่จะมาพูดคุยในประเด็นนี้นะครับกราบสวัสดีท่านคุณครูครับ
ครับครับสวัสดีครับท่านสวัสดีครับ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 ผม
สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ครับคุณครูครับ
อาจารย์ อาจารย์เกษียณแล้วใช่ไหมครับ
เกษียณแล้วครับท่าน
อ่าพูดได้เต็มที่แบบนี้ไม่ต้องกลัวใคร
ครับผมผมเกษียณตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับ
อ๋อ คุณครูครับจะถามว่าเงินที่เกษียณมาหมดหรือยังครับ
ครับ
ก็ไม่หมดนะครับผมก็รับบำนาญเดือนละสี่หมื่นกว่าบาทครับ
โอ
โอ้โชคดีมาก้เลยอ่ะ
ครับผมครับผม
อยู่ได้อยู่ได้ครับ
แสดงว่าคุณครูก็ต้องไม่มีหนี้สินเนี่ย
ก็ก็มีอยู่ครับแต่ว่าบำนาญผมต้องรับเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เอาบำนาญต้องได้ไหม
เอ่อหนี้สินเขาว่ากัน
เพราะว่าบางคนเนี่ยที่เราจะคุยกันวันนี้บำนาญบางทีก็จะไม่เหลือจะโดนสหกรณ์หักด้วย
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับผม
นะฮะอ่ะขออนุญาตเข้าเรื่องเลยคุณครูว่ามันหนี้สินครูมันเกิดขึ้นเพราะอะไร
ครับผมครับขออนุญาตกราบเรียนนี้ครับว่าปัญหาหนี้สินคุณครูเดี๋ยวนี้เป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่มากในประเทศไทยนะครับผมขอเข้าสู่ประเด็นนี้นะครับว่าสาเหตุที่คุณครูเกษียณมาเนี่ยมีหนี้สินหรือครูประจำการนะฮะเกิดจากมูลเหตุใหญ่ก็คือการกู้เงินสหกรณ์นะสหกรณ์ครูแล้วก็ธนาคารออมสินนะครับคือสหกรณ์ครูอย่างผมอยู่ที่อุบลราชธานีนะฮะคือสหกรณ์นี่จะมีโครงการต่างๆให้ครูกู้ตั้งแต่กู้ฉุกเฉินได้สองแสนกู้สามัญได้เป็นล้านนะฮะกู้เคหะได้เป็นสามล้านนอกจากนั้นก็จะมีโครงการต่างๆที่ให้ครูกู้ไม่ว่าจะเป็นโครงการดาวน์รถยนต์อย่างนี้ครับก็กู้สองแสนหรือว่ากู้โครงการซื้อคอมพิวเตอร์ห้าหมื่นอย่างเงี้ยแต่ว่าการกู้ที่เกิดขึ้นเนี่ยคนที่กู้หรือสมาชิกที่กู้เนี่ยมันไม่ได้เงินเต็มครับเช่นกู้สองแสนหักไปหมื่นห้า
อืม
กู้ห้าหมื่นหักไปห้าพันกู้ห้าแสนหักไปสองแสนสามแสนอย่างนี้ครับหรือถ้าเป็นกู้เคหะสามล้านเนี่ยอาจจะหักไปสี่ห้าแสนนะฮะ
ทำไมหักเยอะจังฮะ
ผมก็ไม่ทราบว่ามันทำไมต้องหักผมผม
เป็นค่าธรรมเนียมป่ะฮะ
ผมก็ไม่ทราบผมก็โดนนะฮะอย่างผมกู้เนี่ยห้าหมื่นเขาหักไปห้าพัน
ถามอาจารย์ใครหัก
กู้สองแสนหักไปหมื่นห้า
ใครหักครับ
ก็สหกรณ์หักเอาเลยฮะ
โอ้
แต่ถ้าเวลาเขาเขาเขากู้เงินพวกนี้บางทีเขาจะไม่โอนเข้าบัญชีธนาคารในบางโครงการนะคือเป็นรับเงินสดๆนะฮะ
อืม แล้วสหกรณ์ไม่มีผู้ตรวจบัญชีผู้ตรวจสอบบัญชีเนี่ย
มันมีมีผู้ตรวจอยู่ครับแต่มันเป็นแค่หลักการหลักเกณฑ์เดียวว่าจริงๆแล้วมันมันไม่ทราบยังไงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็อาจจะเกิดจากคณะกรรมการบริหารของของสหกรณ์ร่วมกับเจ้าหน้าที่ประจำคือโดยเฉพาะผู้จัดการนะครับ
อันนี้โครงการที่ไหนฮะขออนุญาต
ที่อุบลราชธานีครับ
อ๋อที่อุบลนะโอเค
แต่สมัยก่อนที่ผมรับราชการที่กรุงเทพสหกรณ์ของกรมสามัญไม่มีแบบนี้นะแต่ผมไปอยู่ที่อุบลราชธานีตั้งแต่ปี สี่สิบ ผมไปเผชิญพวกนี้เป็นที่เกิดขึ้นกับตัวผมเองกับสมาชิกโดยเฉพาะขณะนี้สมาชิกอุบลราชธานีอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน
ครับ
นะครับซึ่งกำลังประสบปัญหาที่รุนแรงในเรื่องของการเป็นหนี้สหกรณ์ถูกฟ้องร้องยึดบ้านยึดอะไรมากมายเลยครับเป็นปัญหาสหกรณ์แทบแทบทุกแห่งในประเทศไทยไม่ไม่ต่างกันมากแต่สำหรับอุบลนี่รุนแรงนะซึ่งขณะนี้คณะสมาชิกจำนวนมากโดยเฉพาะข้าราชการที่เกษียณอายุราชการมาเนี่ยคือเงินบำนาญมันไม่ได้รับเพราะว่ามันถูกหักหักใช้สหกรณ์หักใช้ออมสินมันก็หมดเลยครับบำนาญคนละสามหมื่นสี่หมื่นสองหมื่นหรือระดับหกหมื่นนี่แทบจะไม่ได้รับเงินเดือนเพราะมันถูกหักนะครับ
อืม หักเต็มเลยอ่ะ
เขาก็หักเอาครับอย่างคนหนึ่งมีหนี้สหกรณ์หมื่นแปดหมื่นเก้าสองหมื่นไปหักออมสินอีกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเก้าบำนาญมันก็หมดแล้วครับนะครับ
อันนี้ตามไปเช็คบิลเรื่องไอ้คนชราอีกหกร้อยได้ไหม
ก็ก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าเพื่อนผมนี่ขนาดรับบำนาญหกหมื่นแต่เงินรับจริงๆอ่ะสามร้อยสองร้อยอย่างนี้บางทีติดลบเพราะว่าสหกรณ์หักส่งให้เจ้าหน้าที่ทางเขตพื้นที่เป็นต้นสังกัดหักนะครับอันนี้เป็นของจริงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ครับ
เยอะฮะจำนวนทั้งหมดที่สินที่ครูอยู่ประมาณนั้นที่อุบล
เยอะมากเลยครับ ครับ ครับอุบลนี่เยอะมากๆครับเพราะว่า
พอจะบอกคร่าวๆได้ไหมฮะคุณครู
ว่าแบบไหนฮะ
ว่าจำนวนที่สินครูที่อยู่ในชุดนี้อยู่ประมาณกี่ร้อยคนนะ
โอ้ครับผมก็คิดว่าถ้าจะคิดเป็นสมาชิกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
น่าจะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
ครับหกสิบเปอร์เซ็นต์เกินครึ่งครับเอาเรียกว่าครูครูครูเกษียณน่ะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
เกินครึ่งเลยฮะ ไม่ธรรมดาเนี่ย
ครูที่สอนอยู่ก็ประมาณหกสิบ
เหมือนกันครับบางทีเงินเดือนแทบไม่ได้รับเลยครับเหมือนกัน
อันอันอันนี้ขอสนับสนุนจริงๆ
เอาแล้วนี้ครูก็จะมีกำลังใจจะไปสอนหนังสือนะ
ก็ไม่มีหรอกครับอันนี้ก็หลายคนก็ต้องหางานพิเศษทำบางคนก็
ใน ในใจก็นึกเจ้าหนี้เจ้าหนี้เจ้าหนี้
ใช่หลายคนก็ลาออกบางคนก็หางานเสริมบางคนก็ฆ่าตัวตายมันมีครับเนี่ย
จริงๆตามตัวเลขที่อาจารย์บอกประมาณหนึ่งหมื่นแปดพันคนใช่ไหมครับ
ครับสมาชิกที่อุบลเฉพาะสหกรณ์ครูอุบลเนี่ยหนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคน
สมาชิกนะฮะ
ครับคือเริ่มเริ่มทีมันก็มีแค่สี่ร้อยสิบเจ็ดคนที่เขาเขาเริ่มตั้งสหกรณ์เมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่นะถึงณวันนี้มัน หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนกระทบไปถึงการทำงานทั้งหมดครับเพราะว่าครูไม่มีกำลังใจในการทำงานครับคือเงินเดือนออกมาไม่มีเงินใช้ไงฮะ
แล้วครอบครัวลูกเต้า ครับ อืม
ต้องไปกู้หนี้ยืมสินนอกระบบตามมาอีกครับมันจะพันไปหมดเลย นะครับมีครูหลายคนเข้ามาหาผมมาปรึกษาหารือแล้วก็สหกรณ์หลายจังหวัดตอนนี้ที่ประสบแบบนี้ก็เข้ามาหาหาหาทางอุบลเราอยู่เพราะอุบลเรากำลัง
อ๋อ
ส่วนส่วนใหญ่ที่เป็นหนี้ตรงนี้เรียนถามหนึ่งพอคุณครูพูดเนี่ยว่ามันมีถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ส่วนใหญ่ที่เป็นหนี้เป็นเป็นหนี้เพราะอะไรฮะ
เป็นนี่ก็เพราะว่าคุณครูมีความจำเป็นต้องใช้เงินในการส่งลูกเต้าเรียนหนังสือเขาก็ไม่รู้จะเอาแหล่งไหนไปกู้เพราะว่าอย่างบัตรเครดิตเขาก็ทำทุกทุกบัตรนะทุกธนาคาร
อืม
มันไม่พอนะฮะแล้วก็ก็ต้องก็ต้องอาศัยสหกรณ์ครูสหกรณ์ครูก็มีโครงการต่างๆออกมาเช่นโครงการซื้อคอมพิวเตอร์ห้าหมื่นแต่จริงๆไม่ได้ให้คอมพิวเตอร์นะ
ให้ตังค์ทอนตังมา
ให้ตังไปแล้วก็ทอนห้าพันนะยังดาวน์รถรถยนต์เนี่ยสองแสนก็หักเข้าไปหมื่นห้าอย่างนี้นะครับท่านทีนี้บางทีนี่ไปซื้อที่ดินโครงการการเคหะที่ดินเนี่ยไม่มีบ้านแต่ว่าเอารูปบ้านไปซ้อนอยู่ว่าให้มันเกิดเป็นการประเมิน
มีภาพขึ้นมาไหมภาพเห็น
ก็ก็มีครับแต่ว่าช่วงนี้โครงการลอยๆครับอันนี้มีเยอะมากที่อุบลครับ
ทำโครงการลอยเหรอ
นี่ก็เป็นภาพ
อ๋อภาพนี้เป็นภาพที่การรวมกลุ่มของสมาชิกครับที่เรียกร้องให้การเปิดประชุมวิสามัญเพื่อจะแก้ไขระเบียบข้อบังคับ
ภาพตะกี้ขอกลับไปอีกทีหนึ่งฮะภาพแรกเลยตะกี้ที่ขึ้นเป็นภาพประชุมใช่ไหมฮะ
ในสหกรณ์ครู ครับภาพประชุมคือคือคือขออนุญาตนิดหนึ่งครับเนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยสหกรณ์ออมทรัพย์ครูราชธานีนะฮะคือการจ่ายเงินปันผลให้ให้ให้กรรมการเนี่ยมันมากเหลือเกินคณะกรรมการบริหารได้คนละหนึ่งล้านสี่แสนบาทเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้สมาชิกเนี่ยเอ่อไม่ไม่ไม่พอใจเพราะว่าสมาชิกจริงๆแล้วได้เงินปันผลเฉลี่ยคืนนี่น้อยมากแต่ขณะเดียวกันกรรมการได้โบนัสคนละหนึ่งล้านสี่แสน
ครับผม
โอ้
โดยเฉพาะผู้จัดการนี่ได้ถึงสี่ล้าน
ไปทำอะไรมาครับได้ขนาดนั้น
มีตัวเลขก็ไม่ทราบครับ
โอ้โหอาจารย์ไปสมัครได้ไหม
นอกนอกจากเงิน
อ่ะเดี๋ยวไอ้ทีที่
มีตัวเลขครับ
ประธานเนี่ยนะประธานหรือประธานได้ได้เป็น
กรรมการและผู้จัดการ
เอาคณะกรรมการบริหารสิบห้าคนนี่ได้คนละหนึ่งล้านสี่แสนบาทเศษ
อ่าอ่า
โอ้โห
นอกจากนี้แล้วยังเป็นเงินเบี้ยประชุม เงินค่าพาหนะ รวมแล้วคนหนึ่งไม่ใช่น้อย
โอ้โห
โดยเฉพาะผู้จัดการเนี่ยสี่ล้านนะ
โอ้โห
สี่ล้านนะมีตัวเลขยืนยันทั้งหมดครับพวกเอกสารพวกนี้อยู่กับผมมีหมด
เออ คุณครูครับ
ครับผมหมดครับ
ผมไปสมัครเป็นผู้จัดการได้ไหมครับ
ก็ก็ไม่ทราบครับก็ความยินดีฮะ
มันอะไรจะเงินเดือนแพงขนาดนั้น
คือผู้จัดการหารโดเนี่ยมันตกเดือนละสามสามสามแสน
ฮะ โอ้โห ขอขอโทษ
ซึ่งมันมากกว่าเงินเดือนนายกรัฐมนตรี
ครูนายกรัฐมนตรีของเราท่าน
มากกว่าสส มากกว่าสว
ท่านพลเอกประยุทธ์ยังไม่ถึงขนาดนี้เลยนะนายกอะ
ใช่ครับ มีตัวเลขชัดเจนครับ
โอ้โห
มีหมดผมจะเอาเอกสารพวกนี้ให้ให้ท่านนะครับ
มันจะแล้วมันจะเอาตรงไหนมากำไรเนี่ย
ครับ เสร็จแล้วฟังนะครับ
ขึ้นขึ้นภาพไปเรื่อยๆนะขึ้นวิ่งภาพไปเรื่อย
หน่วยงานต่างๆที่เป็นที่ปรึกษาตั้งแต่ผอ.เขตรองผอ.เขตเจ้าที่การเงินก็ได้คนเป็นแสนนะครับและอุบลราชธานีมีอยู่หกเขตการศึกษาคือประถมหนึ่งห้ามัธยมอีกหนึ่ง
อันอันนี้อะไรครับอาจารย์ภาพ
โอ้มันเป็นบุฟเฟ่ต์ทองใหญ่เลยนะน่ะ
ภาพตัวไหนครับ เออภาพตรงนี้นะครับผมจะเล่าให้ฟังครับว่าคือสหกรณ์ครูอุบลมีการซื้อที่สร้างสำนักงานใหม่ที่เป็นบ่อน้ำตรงนี้เขาเพิ่งจะมาทำรั้วล้อมรอบ
ทำทำไมไปซื้อบ่อ
ททีนี้ดินตรงนี้แต่ก่อนมันไม่เป็นบ่อนะฮะ
อ๋อ
ผู้บริหารนี่ขุดไปขาย
อ้าว
แล้วตอนนี้กำลังทำรั้วเดี๋ยวนี้ถ้าไปตรวจสอบจะเห็น
อย่างนี้
ดินดินหายไปไหน
กำลังกำลังว่าขายหน้าดินเหรอ
ขายหน้าดินครับ
เสร็จแล้วพอจะสร้างซื้อดินมาถมอีกโอ้โห
ก็ก็ยังไม่ทราบครับตอนนี้กำลังทำรั้วรั้วได้คาดว่ามีงบประมาณอยู่เก้าแสนกำลังทำตรงนี้
อ๋อก็
เดิมเดิมทีทำไมซื้อที่ตอนแรกทำไมไม่ทำรั้วรอบขอบชิดไว้
ถูก
นี่กำลังดำเนินการนะครับถ้าไปตรวจสอบเห็นทันทีครับ
ข้องอะไร
ครับก็ตั้งข้อสังเกตอยู่ครับเราไม่ได้กล่าวหาใครแต่ว่ากรรมการบริหารชุดเนี่ยนี่นะฮะ
เอาเอา
บ่อตรงนี้
ชุดหนึ่งมีเวลากี่ปีฮะ
นะฮะ
ชุดหนึ่งมีเวลากี่ปี
เอ่อชุดหนึ่งสองปีนะฮะ
แล้วอยู่ต่อได้กี่เวลาฮะ
ก็ก็
สองสมัย
ก็สองสมัยครับ
สี่ปี
ครับ
ไอ้เรื่องนี้นานเนี่ยฮะ
นี่ผมถ่ายมาได้ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยฮะนี่
เลอ
อืม
เดี๋ยวนี้กำลังทำรั้วรอบ
โอ้ทำไมขุดเร็วจังเลยอ่ะ
ครับ ดินตัวนี้มันน่าจะขุดตั้งแต่ไม่รู้
ไอ้ไอ้สามชั่วโมงก็หายแล้วครับ
ครับ
อ่าล่ะวันนี้
<laughs> กลายเป็นบ่อแล้วทุกวันเนี่ย
เราตั้งข้อสังเกตว่าดินดินที่หน้าดินหายไปไหนแต่ทำไมคุณไม่ทำรั้วรอบขอบชิดตั้งแต่ดินแปลงใหญ่
ฮะ
ซึ่งที่ดินแปลงนี้ตอนนี้ที่เขาถูกร้องเรียนที่ศาลวันวันที่สิบหกมีศาลฎีกาจะอ่านคำพิพากษาว่าให้คณะกรรมการชดใช้ยี่สิบสี่ล้านเนี่ยตรงนี้
อ๋อ
ซึ่งวันที่สิบหกเราจะไปฟังกันที่ศาลอุบลที่ดินของสหกรณ์ครูอุบลที่ซื้อแพง
ยังไง ถ้ามีความคืบหน้าไงแจ้งมาทางสมาคม
ยินดีครับเดี๋ยวผมจะมีรวบรวม
มามาทำรายงาน
มี
หลักฐาน
เพิ่มเติม
มีมี
ข้อมูลทั้งหมด
ได้
ภาพอื่นด้วยไหมครับภาพปันที่ดินเห็นอยู่
ครับได้
อ่า
หลายภาพอยู่นะขึ้นไปเรื่อยๆนะ
ครับ
ผมคงคงคง
ภาพที่ดิน
อันนี้กำลังประชุมกันนะอันนี้ประชุมเมื่อเมื่อวันที่ห้าเดือนกุมภา
อืมก็มีประชุมหลายที่หลายแห่งใช่ไหมนะภาพแตกต่างอยู่ฮะเดี๋ยวภาพมาก็มีประชุม
ครับ ครับ เยอะครับ
หลายที่หลายแห่ง
ครับคือสมาชิกเขาเขาไม่พอใจเลยตอนนี้เนื่องจากคณะกรรมการบริหารชุดนี้เนี่ยมันพูดได้ง่ายนะ คือมันมันกินมากมายมหาศาลเลยไงฮะ
อันนี้คือเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสหกรณ์ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
แล้วเรียนถามนิดนึงคุณครูไอ้สหกรณ์สันนิบาตที่
ภาพเยอะแยะ
ไม่ทราบครับ
แล้วจริงๆสหกรณ์สันนิบาตเขามีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องสามารถดำเนินการเรื่องพวกนี้ได้ไหมฮะเข้ามาควบคุม
ผมก็ไม่ทราบนะแต่ว่าโดยหลักการแล้วมันก็มีสหกรณ์จังหวัดนะใช่ไหมกรมสหกรณ์และกระทรวงเกษตรต้องดูแล
เลย อ่า อ่า
นะครับเท่าที่ผมทราบข้อมูลในในหน่วยงานที่ขึ้นที่จะเข้ามาควบคุมกำกับของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูทุกแห่งในประเทศไทยซึ่งวันพรุ่งนี้คณะของพวกเราประมาณหลายอาจจะหลายร้อยคนนะ
อืม
จะไปยื่นหนังสือให้สหกรณ์จังหวัดเพื่อที่จะให้สั่งให้สหกรณ์จังหวัดครูบนเปิดประชุมวิสามัญที่จะแก้ไขข้อระเบียบข้อบังคับต่างๆซึ่งเขาเอารัดเอาเปรียบสมาชิกเหลือเกิน
เช่น
ก็เช่นนี้แหละครับการจ่ายโบนัสปันผลนี่เห็นไหมฮะ
ก็คือ
กรรมการกินคนละล้านสี่ค่าอื่นอีกมากมายแต่สมาชิกได้คนละแค่หกเปอร์เซ็นต์ ครับพวกนี้เป็นต้นอย่างผู้จัดการเนี่ยกินก็ไปตั้งสี่ล้านนะรับสี่ล้าน
อืม โอ้ไปทำท่าน
แล้วก็เบี้ยประชุม ค่ารถค่าโดยสารเอ้ยค่าเดินทางต่างๆมันมันเยอะอีกนะฮะผมมีตัวเลขทั้งหมดเดี๋ยวจะส่งมาให้
จ้างจ้างเออจ้างแสดงว่าท่านเป็นอะไรนะผมว่าเงินเดือนแพงพอๆกับการบินไทยเลยนะ
สหกรณ์ ส สหกรณ์ที่บนตรงนี้เนี่ยเอ่อเงินสหกรณ์หมุนเวียน
อะไรนะกรรมการ
เยอะไหมฮะ
โอ้เป็นหมื่นล้านครับ
เอาเป็นหมื่นล้านเลย
เป็นหมื่นล้านปีนี้สหกรณ์อุบลได้ยอดกำไรประมาณหกหกร้อยล้านหกร้อยกว่าล้านนะ
เขา
ส่วนใหญ่ก็มาจากยอดกำไรจากเงินกู้
ก็ก็เงินเงินกู้นี่แหละครับดอกเบี้ยของสมาชิกนะฮะ
ถ้ากำไรหกร้อยล้าน
ครับ
เอ่อปันผล กรรมการบริหารก็ที่อย่างที่
ก็นี่แหละฮะ
ครูบอกสี่ล้าน
ครับ
ล้านห้าล้านสามอะไรพวกนี้
ครับ ร้านครับสูง
แล้วสมาชิกได้กี่พันได้กี่พัน
ก็
หกเปอร์เซ็นต์
ก็หกเปอร์เซ็นต์ไงฮะถ้าท่านมีหุ้นเท่าไหร่
อาจารย์
ครับ
ถ้าแบบนี้ผมถามจริงฮะสหกรณ์มีไว้เพื่อขูดรีดครูหรือมีไว้เพื่อช่วยเหลือครูฮะ
นี่แหละครับสูบฉีดเลือดครูทำให้ครูตายทั้งเป็นผมจะบอกครับคดีนี้สมาชิกส่วนมากจะถูกยึดบ้านถูกฟ้องบังคับคดี ซึ่งหลายคนนี่ตายไปแล้วก็มี แล้วก็ลูกเมียกำลังทุกข์ยากลำบากนี่ครับไปป้ายตัวเนี้ยคณะที่เราจะดำเนินการประชุมวิสามัญนี่ไปยื่นที่สหกรณ์วันนั้นบอกว่าเราสุดทนนะ
ครับ
นี่คือป้าย
มวลมวลสมาชิกตรงนี้เรียนเรียนถามจากป้ายที่ตรงนี้ขึ้นมาก็คือเป็นกลุ่มสหกรณ์ของครูทั้งหมดในจังหวัดอุบลราชธานีใช่ไหม
ถูกต้องครับเป็นเป็นเป็นตัวแทนเป็นแกนนำ
ประมาณสักกี่กี่ร้อยคนครับตอนนี้
โอ้ตอนนี้น่าจะประมาณ เจ็ดแปดพัน ที่ลงชื่อทะเบียนเรียบร้อยนะ
ก็คือคุณ
ลงชื่อ ที่จะเข้าเปิดประชุมวิสามัญ
คุณครูพรวิชัยจะเป็นแกนนำในเรื่องนี้โดยตรง
ตรงครับ เป็นแกนนำคนหนึ่งในคณะกรรมการทั้งหมดนี่แหละฮะ
ครับเดี๋ยวขึ้นภาพรายชื่อคณะกรรมการ อะไรนะกรรมการ
บริหารนะ
บริหารสหกรณ์
ออมทรัพย์ครูอุบลราชธานี
ออมทรัพย์ครูอุบลราชธานีมาดูหน่อยครับว่าเงินโบนัสเงินเดือนเขาได้กันยังไงครับ
ครับผม
จากภาพนะครับท่านผู้ชมทางบ้านเราจะเห็นว่าวันนี้ต้องขออนุญาตขึ้นภาพให้เห็นว่าข้อมูลที่เราได้มานะครับในเรื่องของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุบลราชธานีซึ่งได้จ่ายปันผลเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ถูกไหมฮะคุณครู
ของของปีหกสี่แต่ว่าจ่ายปีหกห้าไง
มาจ่ายปีหกห้านะฮะโอเคครับผม
ครับผม ครับผม
โอ้โห
ข้อมูลตัวนี้มาจากสหกรณ์โดยตรงนะฮะ
ดูตัวเลขเนี่ยเราจะเห็นข้างล่างนะฮะเราจะมองเนี่ยว่าเฉพาะค่าจ้างและเงินเดือนเนี่ยอยู่ประมาณที่สามล้านห้าแสนกว่า
ดู อันนี้ค่าจ้างผู้
นะครับ
เฉพาะผู้จัดการคน
จัดการฮะ
อ่า
เดียวฮะ
ทีนี้เรามาดูที่โบนัสนะฮะ
ช่องที่สองฮะ
โบนัสที่ช่องที่สอง
โบนัส
นะครับภาพใหญ่ได้อ่าโบนัสก็ไม่ค่อยได้เยอะฮะแค่ยี่สิบเอ็ดล้านเองครับ
โอ้โห
คนละล้านสี่ฮะ
คนละล้านสี่
ล้านสี่เศษ
ซึ่งเรามาดูในการจ่ายโบนัสเป็นรายบุคคลในคณะกรรมการเนี่ยนะครับอยู่ประมาณที่ล้านสี่แสนกว่า
โอ้โห ยังไม่พอนะ
นะครับนอกจากนี้
เบี้ยประชุม
ยังมีเบี้ยประชุมซึ่งในเบี้ยประชุมแต่ละท่าน
ค่าค่ายานพาหนะเดินทางมาอีกครับ
นะครับเบี้ยประชุมเนี่ยนะครับของแต่ละท่านรวมๆกันแล้วเนี่ยก็อยู่ประมาณที่ล้านกว่าแต่เบี้ยประชุมแต่ละคนอยู่ประมาณที่ห้าหมื่นกว่าหกหมื่นกว่าเจ็ดหมื่นกว่าสี่หมื่นกว่า
ยังไม่พอ
แล้วแต่ตำแหน่งหน้าที่
ครับผม
ครับ ยังไม่พอนะดร.โรจน์มีเบี้ยเลี้ยง
นะครับ ว่า เบี้ยเลี้ยง
ถามมาอีก
เบี้ยเลี้ยงก็อยู่ประมาณห้าหมื่นสามแต่เบี้ยเลี้ยงก็อยู่ที่ตำแหน่งของแต่ละบุคคล
ครับ
ครับ
นะครับในภาพเนี่ยนะครับ
ยังไม่พอมีค่าพาหนะอีกครับ
ค่านะของแต่ละท่านก็อย่างที่ว่าคนใหญ่คนโตนะฮะก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งล้านหนึ่งแสน
ครับ ครับ
นะครับ
ยังไม่พอครับ
แล้วก็ยังมีค่าอบรมอยู่ที่ประมาณสองหมื่นกว่า
ยังไม่พอ ครับ
นะครับเบ็ดเสร็จอยู่ประมาณยี่สิบเจ็ดล้านฮะ
ยังยังมีค่าใช้จ่ายอื่นอีกนะแต่ละ
อื่นๆที่หกหมื่นสี่ฮะ
โอ้โหพระเจ้าช่วย
พวกอื่นๆค่าอบรมนี่มาเท่าไหร่ฮะ
ฮะ
อันนี้เฉพาะกรรมการครับกับผู้จัดการนะฮะ
ตายตาย
และยังมีที่ปรึกษาอีก
ชุดนี้อยู่ประมาณยี่สิบเจ็ดล้านค่าใช้จ่าย
ครับผม ครับ
ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ
ครูครูจะไม่จนได้ยังไง
แบบต้องถอดแว่นคุยเลยฮะ
ครูจะไม่จนได้ไงแบบนี้
สมาชิกครับ
สมาชิกจะไม่จน
เรียนเรียนเรียนถามสมาชิกส่วนใหญ่
ต้องเป็นครูใช่ไหม
มาจากการเลือกตั้งที่เป็นมาจากครูของแต่ละโรงเรียนหรือว่ามาจากตรงตรงตรงไหนคือสหกรณ์
คือกรรมการบริหารสิบห้าคนเนี่ยจะมาจากการเลือกตั้งของตัวแทนสมาชิกครับตัวแทนสมาชิกนี่
เปลี่ยนเปลี่ยนภาพไปเลยครับเปลี่ยนภาพไปเลย
คือมันไม่ได้มาจากสมาชิก หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนนะฮะแต่มาจากกลุ่มตัวแทนครูครับบ่อนี้ก็เป็นบ่อเป็นที่ดินของสหกรณ์ตั้งข้อสังเกตว่าเดิมทีมันไม่มีเป็นบ่อฮะแต่ทำไมตอนนี้ดินหายไปไหนตอนนี้กำลังขณะนี้กำลังทำรั้วล้อมล้อมรอบ
เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าไอ้วัวหายแล้วล้อมคอกใช่ไหม
ดินตรงนี้ ครับผม
ไม่เขาจะเลี้ยงปลาเปล่าคุณครูเพราะช่วงนี้เศรษฐกิจส่งปลาอาจจะต้อง
ก็ไม่ นี่เป็นที่ข้อสังเกตครับว่าดินมันหายไปไหนหน้าดินแต่ก่อนทำไมไม่ทำรั้วตั้งแต่กับพื้นดินใหญ่ทำไมมาทำตรงนี้
เสร็จเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องจ้างซื้อดินไปถมอีกแล้วเนี่ย
ครับทราบว่าทำรั้วเนี่ยจะใช้งบประมาณประมาณเก้าแสนกว่าบาทยังทำไม่เสร็จฮะ
อืม ฮะ
นี่เป็นที่ข้อสังเกตของสมาชิกเขาก็งงกันว่าเอ๊ะทำไมมันแต่ก่อนทำไมไม่ทำรั้วทีเดียว
เรียนเรียนสอบถามการอนุมัติแต่ละโครงการเนี่ยมันต้องผ่านคณะกรรมการในชุดนี้ทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องนะฮะเป็นของคณะกรรมการสิบห้าคนด้วยทั้งหมดบริหาร
สมาชิกมีสิทธิ์ที่จะท้วงติงได้ไหม
ก็มีสิทธิ์จะท้วงติงแต่ว่ามันเขาเรียกว่าให้ตัวแทนแต่สมาชิกจริงๆไม่มีสิทธิ์เลยครับในข้อบังคับที่เขาแก้ระเบียบข้อบังคับไม่เหมือนสมัยก่อนๆไงฮะ
อืม อืม
อื
ครับแก้ไปแบบนั้นก็เสร็จดีครับ
ม
ครับ
โอ้เห็นการประชุมที่ผ่านมาก็ตั้งขบวนการต่อสู้ก็พอสมควร
นี่แหละฮะครับก็หลังจากที่สมาชิกเห็นการจ่ายโบนัสไม่เป็นธรรมกับสมาชิกซึ่งได้เงินปันผลเงินเฉลี่ยคืนนี่น้อยมากแค่ หกเปอร์เซ็นต์ แต่ขณะเดียวกันเงินพวกนี้มันมาอยู่ที่กับข้าราชการบริหาร นะฮะ
อืม
ถึงคนละเป็นล้านนะฮะ
ครับ
นะ
เนี่ยก็เห็นขบวนการ
และปีปีที่มันผ่านมาก็ไม่รู้เท่าไหร่เพราะยังไม่มีไม่ตัวเลขเปิดเผยจะมามาเปิดเผยปีนี้เนื่องจากมันมีกฎหมายข้อบังคับเขาจึงทำให้ให้เป็นตัวเลขที่ชัดเจนไง
อืม
สมาชิกจึงเกิดการเคลื่อนไหว
อ่ะสุดทน
สุดทนเลยฮะ
<laughs>
ก็ถือว่าเป็นข้อที่ดีใช่ไหม
ครับซึ่งกำลังดำเนินการไปตามขั้นตอนของระเบียบข้อบังคับซึ่งวันที่ วันพรุ่งนี้เวลาประมาณบ่ายโมง นะครับ
ก็คือวันจันทร์ที่
วันจันทร์ที่สิบสี่
สิบสี่
จะมี ตัวแทนสมาชิกจำนวนหนึ่งที่จะไปยื่นหนังสือที่สหกรณ์จังหวัดเพื่อให้สหกรณ์จังหวัดสั่งให้สหกรณ์ครูเปิดประชุมวิสามัญนะครับแต่กำหนดวันยังไม่ทราบแต่ว่างานจะเป็นเป็นสเต็ปเป็นขั้นตอนอยู่
ครับ
นะครับ
ทำไมทำไมคุณครูไม่มาร้องที่ให้ทางสหกรณ์ใหญ่ทางกรุงเทพเนี่ยที่กำกับดูแลเข้ามา
ก็หลังวันที่สิบหกครับคือวันที่สิบหกนี้เราจะฟังคำพิพากษาศาลฎีกาว่าด้วยการที่กรรมการชุดที่ห้าสิบเอ็ดซื้อที่ดินมาสร้างสหกรณ์ตรงนี้ในราคาที่แพงมากแพงกว่าความเป็นจริงถึงยี่สิบสี่ล้าน
โอ้โหซื้อกี่ล้านให้อาจารย์นะ
ยี่สิบสี่ล้านนะ
กี่ไร่ฮะ
ยี่สิบสี่ล้านกี่ไร่
ก็ที่ก็ผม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 จำไม่ได้ว่ามันมันกี่ไร่นะฮะ
เห็นก็ไม่เยอะนะ ก็เห็นก็ไม่เยอะนะเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ไอ้ตัวนี้เป็นเป็นดินดินติ่งออกมาที่ที่เขาเขาเอ่อเพิ่งจะมาทำรั้วและดินหน้าดินมันหายไปไหน
ที่ล้อมรั้ว
อ๋อยังยังไม่ใช่ที่สร้างสหกรณ์ใช่ไหมฮะ
ก็ก็ในเขตสหกรณ์แต่ว่าแต่ก่อนเขาไม่ทำรั้วแต่ว่ารั้วส่วนใหญ่มันมี
ชุดนี้นิดหนึ่ง
ที่แปลงนี้หรือเปล่าเขาที่ซื้อยี่สิบสี่ล้าน
แปลงนี้ยี่สิบสี่ล้านแปลงนี้มันอยู่ในเมืองหรืออยู่นอกเมืองฮะ
ตอนนี้แหละครับ อยู่อยู่ถนนบายพาสนะบายพาสของเมืองอุบล
อืมผมว่าก็ไม่น่าจะเกินสามไร่นะ
บายพาส
ครับ
เรียนถามนิดนึงคุณครูไอ้ตรงบายพาสนี่เส้นที่จะไปสนามบินป่ะ
เอ่อใกล้ๆสนามบินก็เขาเรียกว่าแยกจากการนอนหงทอง
อ๋อ
แยกจากการนอนหงทองฮะเป็นถนนสี่เลน
โอ้คงเจริญ
ครับห่างห่างจากสนามบินน่าจะประมาณสองกิโล
โอ้คงเจริญน่าดู
เจริญครับเจริญครับ
ต้องยี่สิบสี่ล้านอ่ะ
ที่ดินแถวนี้มันตกไร่หนึ่งเดี๋ยวนี้ก็แพงอยู่ฮะแต่ว่าตอนที่เขาซื้อเนี่ยมันถูก
เออมันถูกกรอบถูกกรอบ
อืมก็โอเคนะก็
ครับครับ
เออ
สมเหตุสมผลอยู่
ครับก็ยังไม่ทราบนะครับว่ามันแพงไปถึงยี่สิบสี่ล้านแต่ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ก็สั่งให้กรรมการชุดนั้นใช้ไปยี่สิบสี่ล้านแต่วันที่สิบหกศาลฎีกาจะอ่านคำพิพากษาครั้งสุดท้ายซึ่งซึ่งคงจะได้ทราบกันนะครับครับผม
จริงทุกคนเยอะแยะ
ครับ
ก็ต้องเรียนถามคุณพ่อคุณครูครับคุณพ่อคุณครูนิดหนึ่งหลังจากนี้ไปเนี่ยเราจะขับเคลื่อนกันยังไง
ครับผม
ใช่ครับ
ถ้าไปหลังหลังจากว่าไปไปฟังจากศาลวินิจฉัยลงมาแล้วในส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วมวลสมาชิกในที่เป็นสหกรณ์ที่คุณครูเป็นแกนนำนะฮะในเรื่องการขับเคลื่อนเนี่ยเราจะมีมาตรการอย่างไรในการต่อไป
ครับผม โอเคครับขอบคุณครับคือตอนนี้นะครับที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูราชธานีเมื่อมีการปันผลอย่างนี้เกิดขึ้นเฉลี่ยคืนนี้เกิดขึ้นสมาชิกร้อยละเรียกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่ไม่เห็นด้วยขณะนี้กำลังรวมกลุ่มกันนะฮะโดยมีคณะทำงานอยู่เกือบร้อยคนนะฮะกำลังขับเคลื่อนที่จะให้เกิดเปิดประชุมวิสามัญเพื่อที่จะแก้ไขระเบียบข้อบังคับให้มันเป็นธรรมกับสมาชิก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดดอกเบี้ยหรือจะเป็นการจ่ายเงินปันผลหรือ ปัญหาหมักหมมมายาวนานสำหรับสหกรณ์ครูราชธานีนะเช่นการกู้เงินเนี่ยกู้ห้าหมื่นคุณหักเขาไปห้าพันกู้สองแสนหักไปหมื่นห้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
เป็นอย่างนี้เป็นต้นแล้วมันมีหลายโครงการมาก นะหลายโครงการมากๆที่มันสะสมมาเป็นเวลานานจึงทำให้สมาชิกมีหลายคนเนี่ยมันบางคนก็ตายไปแล้วแต่ครอบครัวลูกเมียต้องมารับผิดชอบมากมายซึ่งซึ่งตัวนี้แหละครับคณะที่ทำงานของเราต้องการแก้ระเบียบข้อบังคับที่จะไม่เอื้อต่อการโกงกินทุจริตคอร์รัปชัน
อืม สรุปแล้วครูเป็นหนี้มาเนี่ยคนที่ยัดเยียดหลอกล่อให้ครูเป็นหนี้ก็คือสหกรณ์
สหกรณ์ครับ
อ๋อปัญหา
สหกรณ์ครูครับ
มันก็ตามมาแก้ถึงพวกท่านอาจารย์พรวิชัยเนี่ย
ครับผม
ก่อนท่านก็ รวมกลุ่มกันตามมาแก้เรื่องนี้
ถูกต้องครับผม
ไปแก้ที่ต้นปัญหาเลยใช่ไหมครับ
ครับแก้ปัญหาที่จะแก้ระเบียบข้อบังคับต่างๆที่จะไม่ให้กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นเป็นเอ่อเรียกว่ารวมกลุ่มกันบริหารมาอยู่อย่างนี้ตลอดนะฮะ
ผมผมเรียนถามนิดนึงก่อนในในกระบวนการตรงนี้เนี่ยไอการที่จะการเปิดประชุมวิสามัญเนี่ย
ครับผม
มันสามารถดำเนินการได้ไหม
ได้เลยครับตามระเบียบข้อบังคับ
ต้องมีต้องมีต้องมีการ ลงรายชื่อสมาชิกที่จะขอเปิดประชุมวิสามัญต้องมีระเบียบตรงนี้อยู่ไหม
มีครับตอนนี้เรารวบรวมรายชื่อได้หลายพันคนครับ
หลายพันคนเลย
ครับน่าจะเกือบหมื่นแล้ว
ที่จะขอเปิดประชุมวิสามัญเพื่อ
ครับผม เพื่อที่จะแก้ไขระเบียบข้อบังคับต่างๆให้มันเกิดความเป็นธรรมกับสมาชิกเพราะคำว่าสหกรณ์เป็นการรวมกลุ่ม ที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ
แล้วตรงนี้เรียนถามนิดนึงว่าที่บอกคณะทำงานถึงร้อยคนเนี่ยในมุมมองผมนะครับคุณครูทำไมมันเยอะขนาดนั้นนะน่าจะมีปัญหาเรื่องการ
ครับผม คืออย่างนี้ครับ คืออย่างนี้ที่เราเอ่อก็เนื่องจากว่าในอุบลราชธานีมันจะมีเขตการศึกษาประถมศึกษาอยู่ห้าเขต
หรือว่าแบ่งสาย อืมก็แบ่งเป็นสาย
มัธยม มัธยมอีกหนึ่งเขตแล้วก็อีกเป็นเป็นกองกลางเขาก็เลยปรึกษากันว่าน่าจะมีตัวแทนเขตละหกคน
ครับ
หกคนหกคนมาแบบนี้นะฮะแล้วก็กองกลางอีกนะครับส่วนกลางอีกอย่างเงี้ยรวมแล้วมันก็เป็นเกือบร้อยคนนะฮะที่เป็นตัวแทนของสมาชิก
อ๋อ ครับ ครับ อืม
หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรารวบรวมรายชื่อพร้อมที่จะเปิดประชุมวิสามัญได้เยอะมากครับ
อ๋อ ผมแนะเพิ่มเติมเลยนะคุณครูไปตั้งที่ปรึกษาข้างนอกเข้ามาช่วยงาน
ครับผม ครับท่านยินดีครับ
เพราะว่าถ้าเป็นลำพังครูอย่างเดียวเนี่ยการขับเคลื่อนมันยังไม่ทรงพลัง
ครับผมขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งครับ
ถูกไหม ผมผมผมแนะเลยนะจากประสบการณ์ที่ทางสมาคมเราทำหรือทางองค์กรเราขับเคลื่อนเรื่องนี้
ครับ คือตอนนี้เราก็มีพวกทนายนะมีทนายมีนักกฎหมายมีอะไรหลายอย่างที่ที่อยู่ทุกภาคส่วนครับ
ก็ทุกภาคส่วนฮะ โดยโดยเฉพาะเนี่ยถ้าเรียนเชิญท่านผู้พิพากษาที่ที่เกษียณไปแล้วเนี่ยผมว่ามามาเป็นที่ปรึกษาก็จะได้รู้รูปรูปทางคดีในการเขียนสำนวนนะ
ครับคือคือตอนนี้นะครับคือหลังจากวันที่สิบหกเนี่ยคณะของเราน่าจะมากพอสมควรจะเข้ามากรุงเทพมายื่นหนังสือให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น ดี เอส ไอ ปปชนะฮะหรือว่ากระทรวงเกษตรหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็อีกหลายๆหน่วยงาน
ก็
รวมทั้งผู้นำทางการเมืองบางคนที่มีบทบาทในการแก้ไขพวกนี้
ก็ เสนอแนะเลยก็จัดสัมมนาที่กรุงเทพเลย
โอ้ได้ครับยินดีเดี๋ยวจะไปศึกษากัน
ก็เชิญทั้งหมดที่มาเนี่ยมันพักกันแค่หนึ่งคืนใช่ไหม
ครับ
ก็จัดสัมมนากันเลยจะได้ให้ที่ท่านไปยื่นหนังสือเนี่ยมามามาออกเลยมาเขาเรียกไงมามาชี้แจงกันที่โรงแรมเลย
โอ้ได้ครับยินดีเลยครับเดี๋ยวจะไปหาดีมากๆครับเห็นด้วยครับ
ผมว่าดีนะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยให้คนกรุงเทพได้รับรู้
ครับเพราะว่า
แล้วก็เชิญสื่อมวลชนมาทำข่าว
ครับที่เราเคลื่อนไหวนี่มันไม่ได้ทำเพื่อตัวคนใดคนหนึ่งนะแต่เราต้องการแก้ระบบแก้ปัญหาหนี้สินต่างๆที่ถูกรัฐเอาเปรียบแล้วก็ทำให้ระบบสหกรณ์มันถูกต้องตามปณิธานของการตั้งระบบสหกรณ์นะฮะซึ่งการสหกรณ์ก็คือสมาชิกรวมกลุ่มกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันแต่ขณะนี้มันเป็นกลุ่มที่มีกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาหาแสวงหาผลประโยชน์มันเรื้อรังมานาน
ครับ อืม
ผมมาอยู่อุบลตั้งแต่ปี สี่สิบ ผมมาสมัครเข้าเป็นสมาชิกสหกรณ์ก็ได้รับรู้ปัญหาต่างๆและเกิดขึ้นกับตัวเองด้วย
ก็เดี๋ยว
นะครับ
เดี๋ยวเลือกตั้งก็ลงสมัครสสเลยนะท่าน
<laughs> ครับผมครับก็ก็ครับผม
ในนามกลุ่มครูนะ ท่านนายกมีอะไรที่มีอะไรที่จะเสนอแนะทาง
เชิญครับท่านโอ้ผมดีใจมากวันนี้ครับ
กลุ่มครูฮะ
ก็ได้คุยกับท่านอาจารย์ พรวิชัยมาเมื่อวานคร่าวๆฮะ
ครับผม
ก็เลยเมื่อวานได้เจอกันวันนี้ก็เลยเชิญมาคุยในรายการนี้ แล้วก็เพราะว่ามันเป็นปัญหา เอ่อที่จะควรจะต้องได้รับการแก้ไข ปัญหานี้ฮะแก้ไขให้ถูกต้องถูกทำทางใช่ไหมฮะ
ครับผม
ซึ่งแนวทางที่ทางพวกครูและอาจารย์สมาชิกทั้งหลายได้ต่อสู้มาก็ถือว่าถ้าต่อสู้ได้ก็ถือว่าแก้ที่ต้นเหตุปัญหาก็จะ
ถูกต้องเลยครับท่าน
ลดน้อยลงไปฮะถ้าว่าไปแก้ปัญหาต้นเหตุไล่กันไปไล่มาก็ไม่จบฮะต้องต้องเอาแบบนี้แหละครับแล้วก็วางมาตรฐานให้เกิดความรัดกุมขึ้นการบริหารต่อไปต้องมีความโปร่งใสครูก็จะได้
ครับ ครับท่าน ครับผม
มีกระจิตกระใจมาสอนลูกศิษย์ลูกหาใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับท่าน
ไม่งั้นทุกคนเป็นหนี้หัวโตเงินเดือนเหลือสิ้นเดือนมาเหลือเจ็ดร้อยเนี่ยมันก็อ่อนใจแล้วฮะ
คืออันนี้ผมอยากจะว่าคือครูกินเนื้อครูอ่ะเนี่ยคือครูกินเนื้อครูเพราะว่ากรรมการบริหารที่เข้ามาส่วนมากเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะฮะ
อืม
เมื่อผู้บริหารมาเป็นแบบนั้นเข้าเนี่ยมันมันเป็นอะไรล่ะครับเนี่ยผมจะบอกว่าครูกินเนื้อครูเลย
อืม
แทนที่จะมาช่วยนะครับเงินแท้ๆที่อาจจะหลงผิดหลงอะไรเนี่ยผมเป็นครูมาสี่สิบปีนะ
ฮะ
ผมไม่เคยเห็นแบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นที่อุบลราชธานีแต่ชื่อว่าเป็นเมืองนักปราชญ์
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะวงการครูใช่ไหม
ครับวงการครูเลยครับ
ครับผมอ่ะโอเคช่วงสุดท้าย
ผมผมผมอยากฝากให้หน่วยเหนือได้รับทราบปัญหาตัวนี้
ที่จะพูด ให้กรรมการหรือประธานในสหกรณ์รับรู้เนี่ยเชิญนะฮะ
ครับก็ผมในฐานะ ตัวแทนของมวลสมาชิก หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนครับก็อยากจะกราบวิงวอนให้ผู้หลักผู้ใหญ่รวมทั้งรัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามากำกับดูแลสหกรณ์ครูทั้งหมดในประเทศไทยที่เกิดปัญหาแบบอุบลราชธานีนะครับคงจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับเพื่อว่าครูบาอาจารย์หรือครูเราเนี่ยจะไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นการ ให้กู้เงินดอกเบี้ยน่าจะลดลงการจ่ายปันผลเฉลี่ยคืนน่าจะยุติธรรมแล้วก็กฎระเบียบข้อบังคับต่างๆเนี่ยผู้บริหารสหกรณ์แต่ละจังหวัดก็แล้วแต่นะครับไม่ควรจะรับเงินโบนัสอะไรมากมายขนาดนี้เพราะว่าเงินที่เอามาทุกอย่างมันเกิดจากเงินสมาชิก
มันก็มาจากหยาดเหงื่อในการทำงานเนี่ย
มันควรจะย้อนกลับไปหาตอบแทนเขา
อืม
ไม่ใช่กรรมการบริหารนี่กินโบนัสกันคนละเป็นล้านนะฮะ ซึ่งหารขึ้นมาตกกันตกเดือนเท่าไหร่ฮะและพวกนี้เป็นข้าราชการประจำ ได้รับเงินเนี่ยทั้งราชการก็รับและเงินจากสหกรณ์ก็ได้รับเนี่ยมันผิดกฎหมายไหมลองตรวจสอบดูนะครับ
ครับ
ผมฝากให้กระทรวงการคลังฝากให้ปปชฝากให้นายกรัฐมนตรีนะฮะได้กำกับดูแลในเรื่องของสหกรณ์ครูทั้งประเทศโดยเฉพาะอุบลราชธานีผมเป็นข้าราชการครูมาสี่สิบปีเป็นครูของแผ่นดิน ผมว่าอยากเห็นภาพตรงนี้เกิดขึ้นในวงการครูครูกินเนื้อครูนี่มันเจ็บปวดเจ็บปวดจริงๆครับขออยากฝากผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนหรือบุคคลที่เกี่ยวข้อง นะครับได้แก้ไขปัญหานี้เพื่อจะปลดเปลื้องหนี้สินครูบาอาจารย์เราให้ครูเขามีกำลังใจในการทำงาน นะครับอันนี้ก็กราบขอบพระคุณแล้วก็ฝากและผมก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนวันนี้ที่เชิญผมมาออกรายการโดยแบบว่าไม่ทราบล่วงหน้ามาเลยครับเพราะฉะนั้นเอกสารหลักฐานต่างๆเดี๋ยวเราจะส่งมาให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับเราเป็นทำทำงานกันเป็นคณะบุคคลโดยอาศัยกฎระเบียบข้อบังคับทั้ง สหกรณ์ทั้งกฎหมาย แล้วก็ทำกันโดยกัลยาณมิตรนะครับ ก็อะไรก็ช่างที่มันไม่ถูกต้องก็ขอให้ช่วยกันแก้ไขปรับปรุงและพัฒนา อย่าเอาเปรียบครูบาอาจารย์เรานะครับ ครูอย่ากินเนื้อครูครับ ขอบคุณครับ
ครับก็ทางสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยก็ต้องขอขอบคุณคุณครู นะครับพรวิชัยมิ่งวงศ์เนี่ยนะครับซึ่งท่านเองก็เป็นครูอาวุโสโรงเรียนเบญจมะมหาราชจังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่ได้มาออกรายการในวันนี้แล้วก็ได้พูดคุยปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งทางสมาคมได้พิจารณาดูแล้วว่าในในเรื่องของการ จ่ายเงินปันผลในที่ผ่านมาค่อนข้างที่มีมีมูลค่าสูงอะนะแล้วมันแล้วหลายอย่างที่เรามองเนี่ยนะครับทางสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยเราก็จะติดตามเรื่องนี้และหวังว่านะครับการนำเสนอข้อมูลในวันนี้นะครับหน่วยงานที่รับผิดชอบ
ครับผม
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องต้องช่วยกัน
จะ
เดี๋ยวเราจะเป็นพันธมิตร
จะมีการติดตาม
สมาคมเราก็จะช่วยสนับสนุนเนาะเพื่อโลดนะ
กราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งเลยครับ
ครับ
จะช่วยสนับสนุน
ท่าน
การ กิจกรรมในการทวงคืนความยุติธรรมและการแก้ไขปัญหาเนี้ย
โอ้ครับสาธุ
ครับ
พร้อม
เลย
ก็
จะเดินคู่ไปกับกับ
ครับท่าน
วันนี้มันจะแค่คือตอนที่หนึ่งนะฮะเรายังมีตอนต่อไปอีกนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณครู
ทาง องค์กรของท่านนะครับ
ครับขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งครับท่าน
ที่มาออกรายการเรานะครับ
ครับครับขอบพระคุณครับครับ
ขอบพระคุณครับท่านนายกครับผมขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งครับ
ครับ เดี๋ยวช่วงสองเรามาติดตามในงานเสวนาแก้ปัญหาหนี้และ เอ็ม โอ ยู ซึ่งจัดโดยสมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทยซึ่งสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยได้ เอ็ม โอ ยู กับทางสมาพันธ์เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินเหมือนกันครับพบกันช่วงที่สองครับ